ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการพบกรณีที่มีการนำเอานมโรงเรียน ซึ่งแจกให้เด็กๆเป็นสวัสดิการของรัฐเนี่ยครับเอาไปขายผ่านทางโลกออนไลน์นะครับล่าสุดมีกรณีเกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงหลายวันก่อนมีหญิงคนหนึ่งนะครับไปโพสต์ในกลุ่มขายของที่พัทลุงเนี่ยครับคุณผู้ชมบอกว่ามีนมโรงเรียนมาขายนะครับขายแบบยกลังด้วย36กล่องยังไม่ได้มีการแกะลังที่สำคัญไม่คละวันหมดอายุด้วยก็หมายความว่าน่าจะเป็นล็อตเดียวกันทั้งหมดไม่ได้เป็นการสะสมรวบรวมอะไรแต่อย่างใดก็จุดกระแสนะครับจนนำไปสู่การตรวจสอบครับ ตอนนี้กำลังเกิดกระแสบนโลกออนไลน์นะครับคุณผู้ชมลองดูโพสต์นี้นะฮะนมโรงเรียนจำนวนมากยกลัง36กล่องไม่แกะลังเนี่ยสภาพลังยังเป็นแบบนี้สมบูรณ์นะครับยังไม่แกะครับแล้วก็ถูกนำไปขายบนโลกโซเชียลครับทั้งที่บนกล่องระบุชัดเจนว่าห้ามจำหน่ายก็ทำให้หลายหน่วยงานต้องออกมาชี้แจงแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางนมที่หลุดออกสู่ตลาด ผู้ปกครองนักเรียนส่วนหนึ่งก็เห็นว่าช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาเด็กได้รับนมกลับบ้านตามปกติแล้วก็จะดื่มนมจนหมดแต่กลับพบว่าปริมาณนมที่ได้รับเนี่ยลดลงในขณะที่นมโรงเรียนกลับไปปรากฏในท้องตลาดมากขึ้นจึงต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเส้นทางของนมที่หลุดออกไปจำหน่ายอย่างละเอียดครับ
มีการเตือนอยู่แล้วว่าห้ามขายตามท้องตลาด
อืม
เพราะเป็นนมสำหรับเก็บไว้ให้เยาวชน แต่ว่ามีขายลงมาเราจะไปดูนะว่าราคามันขายตามท้องตลาดถูกกว่าหรือว่าแพงกว่า
อืม อืม
แต่ถ้าให้ดีก็คือ รับนมโดยตรง เพราะว่า คือตามโรงเรียนผมก็ไม่แน่ใจนะว่าบางโรงเรียนเขาจะ รับนมยังไง
ค่ะ
ว่าปริมาณเท่าไหร่เด็กปริมาณเท่าไหร่นมไปเท่าไหร่ ก็ไม่แน่ใจครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้
อืม
คือ บางครั้งก็ เราไม่ได้โจมตีใครนะ
ค่ะ
มันก็เป็นไปได้หลายหลายประเด็น
ด้านกรรมการบริหารสหกรณ์โคนมพัทลุงยืนยันนะครับว่าระบบส่งนมเนี่ยมีการกำกับจากหน่วยงานภาครัฐอย่างใกล้ชิดและนม UHT ที่แจกไปในช่วงปิดเทอมก็สามารถเก็บได้นานเบื้องต้นคาดว่านมที่ถูกขายออกมาน่าจะมาจากผู้ปกครองบางส่วนนี่แหละครับที่นำออกไปขายเองพร้อมกับย้ำนะครับว่าจริงๆนมโรงเรียนมันห้ามขายทุกกรณีครับ
โรงเรียนก็เขียนไว้เรียบร้อยเลยว่าห้ามซื้อขายนะครับ
ค่ะ
ถามว่าผิดไหมก็ผิด
ค่ะ
แต่ เอ๊ะการใครจะเป็นคนบอกว่าผิดใครจะเป็นคนที่เจ้าของเรื่องที่จะเอาเรื่องอย่างเงี้ย คือโดยความถูกต้องความสมควรแล้วก็ไม่สมควรเพราะว่า รัฐบาลเนี่ยอยากให้เด็กของเรามีสุขภาพดีอยากให้เด็กของเรามีสุขภาพแข็งแรงเติบโตได้ตามวัยที่สมควร
สอดคล้องกับร้อยตรีพิสิทธิ์รักเล่งนายกเทศมนตรีตำบลจองถนนครับท่านอธิบายแบบนี้บอกว่ารัฐบาลมีการจัดงบอุดหนุนให้ท้องถิ่นจัดซื้อนมและอาหารกลางวันครับก่อนเปิดกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างให้ผู้รับจ้างนำนมส่งไปถึงโรงเรียนส่วนสาเหตุที่นมโรงเรียนหลุดไปขายได้มันก็อาจจะเกิดจากหลายปัจจัยทั้งการที่โรงเรียนไม่ได้กำกับให้เด็กดื่มนมพอกลับไปถึงบ้านแล้วทีนี้เด็กบางคนไม่ชอบดื่มนมและบางครอบครัวก็ไม่ได้ใส่ใจใช่ไหมครับปิดเทอมเนี่ยได้มาเป็นกล่องๆเป็นลังแบบนี้มันก็เลยเกิดช่องว่างในการที่ผู้ปกครองบางส่วน เอาไปขายครับคุณผู้ชมส่วนการนำนมโรงเรียนไปขายเป็นการละเมิดข้อห้ามและขัดเจตนารมณ์ของรัฐที่ต้องการให้เด็กได้รับโภชนาการอย่างเต็มที่ทุกฝ่ายจึงจำเป็นต้องเร่งปิดช่องโหว่ในระบบเพื่อให้สวัสดิการที่รัฐจัดสรรถึงมือเด็กอย่างแท้จริงไม่ถูกนำไปหาประโยชน์ผิดวัตถุประสงค์มันก็จะเป็นคำถามตามมานะครับคุณผู้ชมสมมติปิดเทอมแล้วเด็กได้รับแจกไปกันเป็นกล่องๆแบบนี้เป็นลังแบบนี้
ค่ะ
กลับไปถึงที่บ้านแล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้แล้วยังเอาไปขายเนี่ยมันจะมีการติดตามตรวจสอบยังไงเด็กในโรงเรียนสมมติมีสัก500คนคุณครูจะไปตระเวนดูตามบ้าน500บ้าน500หลังเพื่อไปดูว่าเด็กดื่มนมทุกวันมันก็คงจะไม่ใช่หน้าที่อีก
อืม ใช
ครับ
จะอุดช่องโหว่อุดช่องว่างตรงนี้กันยังไงนะครับ
่ ก็จริงๆคุณผู้ชมคะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วก็ทางผู้ปกครองเองบางส่วนบอกว่าก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตื่นตัวแล้วก็เข้าไปตรวจสอบแก้ไขปัญหานี้ด้วยนะคะ